สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูฟุกอีกครั้งนะครับในวิชา พละศึกษานะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับอ่า วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บทที่สองนะครับเรื่องเกี่ยวกับการขยับร่างกายนะครับอ่า อ่าเรามาดูข้อแรกกันนะครับก็คือการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เนาะอ่าก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ของร่างกายเช่นบิดลำตัวยกมือเป็นต้นนะครับอ่า อย่างแรกก็คือหนึ่งนะครับบิดลำตัวนะครับอ่าเราจะเห็นจากรูปเนาะคือการบิดลำตัวไปด้านซ้ายด้านขวานะครับอ่า ขั้นแรกเนี่ยอ่าเรามาดูขั้นตอนกันก่อนเนาะก็คือขั้นแรกคือยืนตัวตรงนะครับแยกเท้าให้ระยะห่างเท่ากับเท่าความกว้างของไหล่ อ่าจากนั้นนะครับข้อสองก็คือบิดเอวไปทางซ้ายแขนซ้ายเบี่ยงไปด้านหลังเล็กน้อยแขนขวาเหวี่ยงมาด้านหน้าจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นบิดเอวไปทางขวา แขนขวาเบี่ยงไปด้านหลังแขนซ้ายเหวี่ยงมาด้านหน้าแล้วกลับสู่ท่าเดิมอ่า พอเวลาเราบิดลำตัวเนี่ย ส่วนที่เราต้องบิดเนี่ยก็คือส่วนบริเวณเอวเนาะก็คือ ตั้งแต่บริเวณเอวขึ้นมาด้านบนหมดเนี่ยก็คือเราต้องเป็นเป็นส่วนที่บิดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่ด้านล่างลงไปของร่างกายเราเนี่ยจะไม่บิดตามเนาะแต่แต่จะเป็นส่วนของเอวขึ้นไปเนาะ อ่าก็คือจะเป็นการบิดลำตัวซ้าย สมมุติว่าถ้าครูทำเนี่ยก็คือ จะเริ่มต้นจากท่าตรงเนาะแล้วก็กางแขนออกสองข้างเนาะแขนขวาก็คือกางไปแนวนอนแขนขาแขนซ้ายก็ไปแนวนอนเหมือนกันเนาะตามตามรูปที่เขาทำเลยเนาะหลังจากนั้นก็บิดเนาะบิดไปซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็กลับมาท่าเดิมแล้วก็บิดไปขวาอีกหนึ่งครั้งเนาะแล้วกลับมาท่าเดิมอ่าอันนี้ก็คือจะเท่ากับหนึ่งหนึ่งรอบเนาะ อ่าโอเคอันนี้คือท่าบิดลำตัวนะครับ อ่าต่อไปอันที่สอง กระโดดแยกเท้าและตบมือเหนือศีรษะอ่าเรามาดูขั้นตอนกันเนาะอ่าขั้นแรกยืนตัวตรงครับ แขนแนบลำตัวอ่าจากนั้นข้อสองครับกระโดดแยกเท้าออกพร้อมกับกางแขนทั้งสองออกไปด้านข้าง อ่าแล้ววาดขึ้นเหนือศีรษะให้ฝ่ามือตบกัน อ่าสามกระโดดเท้าชิดกลับสู่ท่าเริ่มต้นอ่าถ้ากระโดดแยกเท้าและตบมือเหนือศีรษะเนี่ยครูรู้สึกว่านักเรียนทุกคนทำได้เนาะเพราะว่าในคาบแรกที่อ่านักเรียนทุกคนเรียนกับครูเนี่ยก็ครูเห็นนักเรียนทุกคนทำได้เนาะเพราะทำพร้อมกับครูเลยแต่ว่าเพราะตอนนั้นเนี่ยเรามีการอบรมอบอุ่นร่างกายกันเนาะอ่าเราก็จะมีการกระโดดตบ ตบมือเหนือศีรษะเนาะอ่าซึ่งทุกคนทำได้อยู่แล้วท่านี้เนาะอ่าเป็นท่าพื้นฐานอยู่แล้วเนาะอันนี้ อ่าโอเคครับ ข้อสามนะครับก็คือกระโดดบิดลำตัวครับอ่าขั้นแรกก็คือหนึ่งยืนตัวตรงเท้าแยกแขนแนบลำตัว สองย่อเข่าและกระโดดเหยียดแขนทั้งสองไปทางขวา บิดลำตัวไปทางซ้าย สามทำสลับซ้ายขวา อ่าอันนี้ก็คือเหมือน เหมือนเหมือนท่าแรกเลยเนาะเหมือนท่าบิดลำตัวเลยแต่ว่าแค่เปลี่ยนจาก เปลี่ยนเปลี่ยนจากการบิดลำตัวแบบปกติเนี่ยเป็นกระโดดด้วยเนาะกระโดดแล้วก็บิดลำตัวเนาะอ่าซึ่งการทำเนี่ยมันจะค่อนข้างยากกว่าเนาะเพราะว่าเราทำต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกันก็คือการกระโดดแล้วก็การบิดลำตัวไปด้วยเนาะอ่าซึ่งจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับอันนี้อ่าแต่ถ้าใครอยากจะลองทำก็ทำได้เนาะ ก็คือตามทำตามขั้นตอนที่เขาบอกเลยเนาะ อ่าโอเคครับ ต่อไปอันที่สี่ครับกระโดดหมุนตัวอ่ากระโดดหมุนตัวนี้คือขั้นขั้นแรกคือยืนตัวตรงนะครับแยกเท้ามือจับที่เอวอ่าสองกระโดดหมุนลำตัวในอากาศเป็นระยะหนึ่งในสี่ของรอบก่อนลงสู่พื้น สามครับปฏิบัติท่านี้ซ้ำจังหวะที่สองถึงสี่จนกลับสู่ท่าเริ่มต้นอ่าอันนี้ก็คือ กระโดดหมุนตัวเนาะ อ่าต่อไป อันที่ห้าครับก็คือจับคู่ดึงเนาะอ่า เรามาดูวิธีการทำก็คือหนึ่งจับคู่แล้วให้จับมือหันหน้าเข้าหากันเนาะให้คนหนึ่งนั่งและอีกคนหนึ่งยืนปลายเท้าชนกันอ่าสองคนที่ยืนดึงคนที่นั่งให้ยืนโดยที่ไม่ล้ม อ่าอันนี้คือ จะค่อนข้างยากหน่อยเนาะเพราะว่าต้องมีคนช่วยเราหนึ่งคนเนาะเราต้องมี เพื่อนช่วยเราหนึ่งคนเนาะอ่า ถ้าใครที่อยู่บ้านตอนนี้ก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เนาะถ้าใครอยากจะลองเนาะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ดูรูปแล้วก็มาลองทำดูก็ได้นะครับอ่าการจับคู่ดึงเนาะ อ่าแต่ครูคิดว่าอันนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยเนาะ อ่าต่อไปนะครับ อ่าต่อไป อันที่หกครับคือการจับคู่ยืนแยกเท้าดันนะครับอ่าหนึ่งก็คือจับคู่แล้วยืนประกบมือหันหน้าเข้าหากันให้อยู่ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ ก้าวแยกเท้าเท่ากับความกว้างของไหล่ สองเอนตัวไปข้างหน้าช้าๆใช้มือทั้งสองผลักดันกับคู่ของตัวเอง สามให้ทั้งคู่ออกแรงดันพร้อมกันพยายามเหยียดแขนให้ตรงและไม่ให้คู่ของตนล้มอ่าอันนี้ก็คือการทำจับคู่ยืนแยกเท้าดันเนาะอ่า ก็คือจะมีขั้นตอนการทำเหมือนในรูปเลยอันนี้นะ ต่อไปนะครับจะเป็นอ่าสองนะครับจะเป็นประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เนาะ อ่า เขาบอกว่าการปฏิบัติกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เนี่ยจะทำให้ผู้ฝึกได้รับประโยชน์ดังนี้นะครับอ่าเรามาดูประโยชน์กันเนาะคืออย่างแรกคือทำให้ร่างกายแข็งแรงอ่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราได้ขยับร่างกายเนาะมันร่างกายก็จะได้ มีการ ออกแรงเนาะมีเหงื่อออกมีอะไรอย่างนี้เนาะจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไม่เจ็บป่วยได้ง่ายเนาะอ่าต่อไปอันที่สองทำให้เคลื่อนไหวในกิจกรรม ในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วอ่าสามเป็นพื้นฐานในการออกกำลังกายเล่นกีฬา สี่ทำให้ร่างกายมีพัฒนาการการเจริญเติบโตที่ดีอ่าอันนี้คือเกี่ยวกับในส่วนของการเจริญเติบโตและการ เอ่อออกกำลังกายส่วนใหญ่เลยเนาะ ประโยชน์ของทั้งสี่ข้อ อ่าอันนี้คือประโยชน์ของการเคลื่อนไหวเนาะอ่า อ่าโอเคครับ วันนี้ครูก็มีบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานครูนะครับ ครูได้ทำการส่ง เอ่อชิ้นงานตตารางรายชื่อชิ้นงานคนที่ส่งงานครูลงไปในกลุ่มแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ส่ง ขอให้รบกวนส่งครูด้วยนะครับ หัวข้องานชิ้นแรกที่ครูสั่งไปก็คือเป็นการถ่ายวิดีโอเนาะเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ นะครับ การเคลื่อนที่แบบอยู่กับที่เนาะซึ่งเป็นซึ่งครูได้ทำตัวอย่างไว้ในคลิปวิดีโออันแรกแล้วนะครับ อ่า สามารถกลับไปชมได้นะครับ อ่า ส่วนถ้า ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ในกลุ่มเลยนะครับ วันนี้ครูขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ